จริงๆเราเป็นเหมือนพี่น้องกันวันนี้เรามาพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ประสบการณ์ดีๆเรื่องของ bim นะครับกับผู้ที่ได้สัมผัสมาโดยตรง ผมได้ทราบมาว่า คุณยายนะขออนุญาตเรียกคุณยายแล้วกันนะครับในเมื่อจะจีบหลานก็ต้องเรียกคุณยายนะฮะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คุณยายเองเนี่ยเคยมาที่
เคยมาแล้วค่ะ
งานนี้เคยพูดคุยนะครับสมัยก่อนคุณยายเป็นโรคภูมิแพ้
ครั้งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ภูมิแพ้ค่ะ
หนักหนาสาหัสแค่ไหนครับ
เป็นเยอะมากค่ะ เวลาอากาศเย็นหน่อยนะคะ เราก็จะหายใจไม่ค่อยออก
ครับ ครับ
แล้วก็พอไปโดนพัดลมเนี่ย จะไอมากเลย
โอ้
ค่ะ
แพ้พัดลมเลยฮะ
ทานอาหารรสจัดหน่อยก็ไอ
ครับ
ค่ะ
บอกมีความดันโลหิตสูงอีก
ใช่ค่ะ มีความดัน ภูมิแพ้ คอเลสเตอรอลสูง สุดท้ายก็คือเม็ดเลือดขาวต่ำ
เม็ดเลือดขาวต่ำอันนี้อันตรายอันตรายไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันตรายนะฮะ
ซึ่งเหลือแค่2,300
โอ้ 2,300 ปกติคนเราต้องมีเม็ดเลือดขาวปริมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ 5 up อะ4,000 4,000ขึ้น
ประมาณ 4,000 ขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะเช็คทุก2 เดือน เมื่อก่อนนี้เช็คทุกเดือน แล้วก็ต่อมาก็ทุก2 เดือน
ครับ อันนี้คืออาการที่เป็นเมื่อประมาณ
2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สภาพร่างกายจิตใจตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
เออเราจะไม่ค่อยมีแรง ถ้าเราไปผ่านคนที่เขาเป็นหวัดเป็นอะไรเราก็จะติดง่ายคือเราจะติดเชื้อโรคง่าย
ครับ อืม
แล้วไม่ค่อยมีแรงไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไร
อืมผิวพรรณหน้าตาคงไม่เป็นอย่างนี้มั้งครับ2
<laughs>
ปีที่แล้ว
ก็ไม่ใสค่ะไม่ใสเหี่ยวเลยค่ะ
เออผมว่ามันไม่สดชื่นจากข้างในด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเออเสร็จแล้วตอนนั้นก็ได้สัมผัสกับ
ค่ะ ค่ะ
bim
ค่ะ
ใครเป็นผู้แนะนำยังไงครับ
ดูทีวีมา2 เดือน TNN2 นะคะ ว่าเอ๊ะอันนี้ผลิตภัณฑ์อันนี้ไม่น่าจะมีผลข้างเคียง เพราะว่าเป็นธัญพืชเป็นผลไม้ทั้งนั้น ตัดสินใจลองมาซื้อไปทานดู
อือฮึ
ทานอยู่3 เดือนแล้ว
ครับ
โอ้รู้สึกว่าเราไม่แน่นจมูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรคจากพฤติกรรมก็คือเป็นทั้งภูมิแพ้ความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงเม็ดเลือดขาวต่ำ สาเหตุอะไรที่ทำให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆหาย
สาเหตุอันแรกที่เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่เพี้ยนไปจากมลภาวะ
ครับ
นะคะเพราะว่าทุกวันนี้มลภาวะสูงมากที่มันอาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรา ระบบภูมิคุ้มกันเป็นระบบที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับร่างกาย แต่ถ้ามันเจอสิ่งที่เป็นพิษอะไรมากๆ มันจะทำงานเพี้ยน
ครับ
นะคะพอมันเพี้ยนไปมันก็เลยทำให้แพ้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จากการที่แพ้เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยภาวะเครียด
อืม
พอเครียดเนี่ยความดันมันก็จะตามมา
อ๋อ
นะคะ
อือฮะ
พอมีความดันสูงขึ้นมา
ครับ
หลอดเลือดมันทำงานไม่ค่อยดี
ครับ
ต่อไปก็คอเลสเตอรอลไปเกาะ
ใช่ค่ะ
มันจะตามกันมาเป็นพรวนแบบนี้นะคะ
มาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ
ค่ะ
มาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ
เออ
bim เนี่ย ลักษณะที่สำคัญที่สุดของ bim ก็คือปรับภูมิคุ้มกันให้เข้าสู่สภาวะปกติ นะคะเพราะฉะนั้นอย่างของ
คุณยายแป๋ว
คุณยายแป๋วเนี่ยนะคะคุณยายเพื่อนกำลังจะบอกคุณยายแป๋ว
เพื่อนแป๋วเพื่อนแป๋ว
<laughs> แป๋ว ว่าที่ ระบบภูมิคุ้มกันที่แพ้อะไรมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วพอทาน bim เข้าไปเนี่ย bim ไปช่วยปรับระบบภูมิคุ้มกันให้มันดีขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ที่อาจารย์พิเชษได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันไปทำยังไงในการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะพอระบบภูมิคุ้มกันดีปุ๊บเนี่ยเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
โดยเฉพาะ interleukin 2 ที่อาจารย์พิเชษบอกว่ามันจะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
interleukin 2 นี่มันจะเป็น local hormone ชนิดหนึ่งนะคะที่ไปกระตุ้นให้เกิดการแบ่งตัวของเม็ดเลือดขาว
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเพื่อนแป๋วมีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
จนเกิดตอนนี้เข้าสู่ระดับปกติละ
ค่ะ
อืม
นะคะและเมื่อปรับภูมิคุ้มกันเข้าสู่ระดับปกติ อาการแพ้ต่างๆก็หายไปได้
ครับ
นะคะและสิ่งที่ตามมาก็คือเกี่ยวกับหลอดเลือดที่เดี๋ยวอาจารย์เสาวลักษณ์ก็คงจะให้คำอธิบายได้แต่จะพูดถึงอาการปวดข้อเข่าอะไรต่างๆพวก
ค่ะ
ครับ
นี้มันจะหายไปด้วยเพราะว่ามันไปลดระดับ interleukin 1 ที่อาจารย์พิเชษบอกไปแล้ว
คือมันก็เป็นภูมิแพ้ประเภทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือเวลาเราเกิดภูมิแพ้เนี่ยหรือเกิดเซลล์เนี่ยเวลาเกิดอันตรายปั๊บตัวแรกที่หลั่งออกมาคือ interleukin 1 แล้วก็ตามมาด้วย
ครับ
TNF alpha มันจะมีอยู่2ตัวที่ออกมานะคะงั้น
ครับ อืมฮึ
ทั้ง TNF alpha และ interleukin 1 เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้ทั้งหลายทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันยับยั้งทั้ง2ตัวนี้ได้
อ๋ออือฮึ
ร่างกายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเข้าสู่ระดับปกติ
ครับ
ทุกอย่างก็ดีตามมาหมด
อาจารย์สวรักษ์ครับเมื่อสักครู่ยังค้างไว้เรื่องของไอ้เรื่องหลอดเลือดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรื่องคอเลสเตอรอลตรงนี้ก็มีผล
ค่ะก็คงเป็นธรรมดาของสวนะคะที่ระบบร่างกายอย่างที่
ครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์นำไพบอกว่า
อาจารย์เดี๋ยวมีคนพาดพิงยกมือนะฮะ
<laughs> สวสูงวัยหรือไม่ก็สวยนะคะ
อ่า
<laughs> ก็เลยทำให้กลไกต่างๆเมตาบอลิซึมต่างๆในร่างกายเนี่ยจะผิดปกติผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะแล้วก็จริงๆในร่างกายเนี่ยก็จะมีคอเลสเตอรอลทั้งที่เป็นตัวดีแล้วก็ตัวไม่ดี
ครับ ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดแต่ว่าไอ้ที่เป็นโรคเป็นอะไรเนี่ยเพราะตัวไม่ดีเนี่ยมันจะมีมากกว่าตัวดี นะคะแล้วก็ทีนี้
อืม
อย่าง bim เนี่ยก็จะมีGM1 ของเรานะคะที่เราพิสูจน์แล้วว่าเขาจะมีฤทธิ์ไปต้านการทำลายคอเลสเตอรอลตัวดีได้
ครับ
นะคะมันทำให้คอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยมี
ตัวดีนี่คือ HDL HDH
ค่ะ HDL ค่ะ HDL ค่ะที่ทำให้มีมากกว่า
HDL นะฮะอ่า ครับ
LDL ที่เป็นตัวไม่ดีก็จะทำให้ภาวะ
ครับ
คอเลสเตอรอลสูงเนี่ย ลดลงหรือว่าภาวะอันตรายที่เกิดจากคอเลสเตอรอลเนี่ย ลดลงค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณหมอเนี่ย ให้ผลในการตรวจเนี่ย ต้องถามด้วยนะฮะว่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยสูงตัวไหนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวคุณหมอบอกสูงปุ๊บตกใจใหญ่เลยนะครับปัจจุบันนี้นอกจากเดินเหินได้ปกติแล้วมีความสุขแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มีตามมาอีกจาก bim ไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างไหมฮะ
คือมีมา
เพราะสวยขึ้นใสขึ้นผมก็ไม่อยากชม
ก็ คือร่างกายเราแข็งแรงเราก็มีกำลังใจที่จะทำอะไรอะไรได้อีกเยอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ฝากไว้ชีวิตไว้กับท่านทั้งสามเนี่ยค่ะท่านนักวิจัยทั้งสามนี่แหละค่ะ
ครับ
ให้อุ้มชูชีวิตหน่อย
เราอยู่ด้วยกันถึง120 ปี
120 ปีนี้ต้องวิ่งได้นะคะอาจารย์
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ